เรียนประธานในที่ประชุมคณะกรรมการบริหารสโมสรไลออนสากลภาค สามหนึ่งศูนย์ ดี และกระมวลสมาชิกไลออนทุกท่านนะครับ รวมกระทั่งถึงผู้ที่ร่วมสังเกตการณ์ในค่ำคืนนี้ด้วย คืนนี้พิเศษอีกวันหนึ่งที่เราได้พบเจอกัน และเราเองจะได้ต้อนรับคณะกรรมการบริหารชุดใหม่ แต่ก่อนถึงวาระนั้น เราจะมาเข้าสู่พิธีสำคัญ ซึ่งเป็นพิธีซึ่งให้เกียรติซึ่งกันและกัน สมาชิกใหม่คือกลุ่มคนที่มีความประสงค์ที่จะยกระดับความเป็นอยู่ของผู้ที่ยากไร้และด้อยโอกาสกว่าตัวเอง ให้เขามีชีวิตและความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ในปีพศสองพันสี่ร้อยหกสิบ ในประเทศสหรัฐอเมริกา หลังจากภัยสงครามมีเหตุการณ์มากมายที่อยู่ในสภาวะวิกฤต แต่มีผู้ประกอบการคนหนึ่งที่เป็นนายประกัน เขาเห็นความยากแค้นของกลุ่มคนเหล่านั้น เขาคิดว่าทำอย่างไรเพื่อที่จะช่วยเหลือกลุ่มคนพวกนั้นนะให้มีชีวิตและความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นได้ หลายองค์กรช่วยเหลือแต่ไม่สามารถที่จะช่วยเหลือแบบยั่งยืน เขาเลยคิดว่าถ้าเกิดหลายองค์กรรวมตัวกัน ให้มันเป็นองค์กรเดียวที่มันใหญ่โตขึ้น และมีเป้าหมายที่จะช่วยเหลือพวกเขาเหล่านั้นไปในทิศทางเดียวกันที่เหมาะสม มันน่าจะดีกว่าที่เราจะทำตามลำพังเพียงคนเดียว เพราะฉะนั้นในวันที่ สิบถึงแปด ตุลาคม ในปีพศเดียวกัน ย้อนไปหนึ่งร้อยกับเจ็ดปี เราไปถึงตรงนั้น มีนายประกันคนหนึ่งชื่อเมลวินโจน เขารวบรวมสมาคมชมรมต่างๆ ได้ถึง ยี่สิบสาม ชมรม เพื่อที่จะทำสิ่งนี้เกิดขึ้น และองค์กรสมาคมสโมสรไลออนก็เกิดขึ้น โดยที่เขามีวัตถุประสงค์ร่วมกัน เขาจะทำธุรกรรมเกี่ยวกับองค์กรไลออน โดยมีวัตถุประสงค์ว่าเพื่อจัดตั้งองค์กรและกำกับดูแลบริหารของสมาคมสโมสรไลออน ให้เป็นที่รู้จักโดยทั่วไปในนามขององค์กรไลออน ข้อแรก และข้อที่สอง ประสานงานกิจกรรมและสร้างมาตรฐานการบริหารงานขององค์กรไลออน ข้อที่สาม เพื่อส่งเสริมความสำนึกคิดจิตวิญญาณอันดีต่อมวลประชาชาติในโลกนี้ด้วยการศึกษาถึงปัญหาพันธภาพระหว่างชาติ ข้อสี่ ส่งเสริมทฤษฎีและปฏิบัติในหลักการให้เกิดความเป็นพลเมืองที่ดีและการปกครองที่ดี ข้อที่ห้า ส่งเสริมให้เกิดความสนใจการช่วยเหลืออย่างจริงจังต่อสาธารณชนต่อสังคมสวัสดิภาพศีลธรรมในท้องถิ่นนั้นๆ ข้อหก เพื่อสร้างความสามัคคีธรรมในหมู่มวลสมาชิกในสโมสรให้เกิดไมตรีจิตความเข้าใจอันดีงามระหว่างกัน ข้อที่เจ็ด ส่งเสริมให้มีการประชุมศึกษาแสดงความคิดเห็นอย่างเปิดเผยในเรื่องที่เป็นประโยชน์ต่อสาธารณะ ทั้งนี้โดยไม่เกี่ยวข้องฝักใฝ่การเมืองศาสนาหรือลัทธินิยมใดๆ ข้อที่แปด กระตุ้นเตือนและส่งเสริมให้สมาชิกเกิดสมรรถภาพและรักษาจรรยาบรรณ ในการดำเนินการธุรกิจวิชาชีพทางนี้โดยที่สโมสรไม่มีวัตถุประสงค์ทางด้านการเงินโดยตรงกับสมาชิกเนี่ยครับแปดข้อนี้เราใช้กันมาหนึ่งร้อยกับแปดปีแล้วเพราะฉะนั้นวันนี้เรารู้สึกภาคภูมิใจอย่างยิ่งที่ไลออนเจริญอนัตธรรมสมบัติ ได้เป็นผู้ที่เปิดโอกาสให้กับคนที่ใกล้ชิดตัวได้มีโอกาสได้ทำสิ่งที่ดีงาม ซึ่งจริงๆแล้วหลายท่านที่ไม่ได้อยู่ในองค์กรไลออนก็ทำความดีอยู่แล้วแต่ตอนนี้เรากำลังจะทำความดีที่ยิ่งใหญ่มากกว่านั้นเกิดขึ้นขออนุญาตเชิญไลออนเจริญธนธรรมสมบัติครับขอบคุณครับ ท่านผู้นี้เป็นบุคคลสำคัญอย่างยิ่งที่ให้บรรยากาศแบบนี้เกิดขึ้นได้เพราะฉะนั้นเราขอมอบเสียงตบมือให้กับผู้ใหญ่ใจดีด้วยครับ ครับ ในองค์กรไลออนเข้ามาสู่ประเทศไทยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสอง เมื่อ หกสิบห้า ปี ที่ผ่านมา เพราะฉะนั้นเราเองมีวัฒนธรรมที่ดีงามมีธรรมเนียมเพราะว่าองค์กรไลออนเป็นองค์กรในระดับสากลใครที่เข้ามาเนี่ยจะต้องศึกษาเรียนรู้ วัฒนธรรม จรรยาบรรณและพันธกิจของไลออนเป็นอย่างดีบุคคลคนนั้นจึงได้เป็นสมาชิกที่มีคุณภาพ และท่านเจริญนี้จะเป็นผู้ที่อยู่เบื้องหลังสมาชิกรุ่นใหม่ที่จะเข้ามาเป็นสมาชิกไลออนที่ดีเพราะฉะนั้นขออนุญาต เชิญนายแพทย์ปันธนนท์ ทันจิระนารากรเชิญข้างหน้าเลยครับ ทันตแพทย์ประพล ทันจิระนารากรครับ นาย นรวุฒิธนิวรากุลครับ และนางสาวพิมพันธ์ธนิวรากุล ครับ ขอชื่นชมนะครับในการที่เสียสละท่านคงจะทราบอุดมการณ์ของไลออนเป็นอย่างดีแล้วพวกเราคือผู้ที่เสียสละที่จะมาช่วยเหลือคนอื่นให้มีชีวิตและความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น เมื่อท่านทราบวัตถุประสงค์ขององค์กรไลออน ท่านยังยินดีที่จะพร้อมเป็นสมาชิกไลออนไหมครับ ครับขอมอบเสียงตบมือด้วยครับ ครับขออนุญาตเชิญผู้นำสูงสุดที่อยู่ในที่ประชุมแห่งนี้จุดเทียนชัยเพื่อที่จะให้สมาชิกใหม่ได้ต่อเทียนเพื่อที่จะเป็นจุดเริ่มต้นของการเป็นสมาชิกไลออนที่ดีขออนุญาตเชิญท่านไลออนประสินสินชุภาชีครับ มาจุดเทียนที่หน้าโต๊ะประธานทีละท่านเลยครับ ปกติแล้วการทำพิธีรับสมาชิกใหม่ บุคคลใดบุคคลหนึ่งสามารถทำได้เพียงครั้งเดียว เท่านั้นเองนะครับในชีวิตหนึ่งที่เกิดมา แต่เราสามารถ learn unlearn relearn ได้ตลอด เพราะว่าการเรียนรู้ไม่มีวันสิ้นสุดนะครับ วันนี้เป็นสิ่งที่ดีที่เราเองได้มาเจอบุคลากรทางการแพทย์จริงๆแล้วหลายๆท่านนี่ก็ทำประโยชน์ให้กับชุมชนมากมาย เพียงแต่ว่าวันนี้ท่านยอมสละเสื้อกาวยอมสละภารกิจและหน้าที่ที่สำคัญที่จะต้องทำอยู่ข้างหลังมาเพื่อที่จะร่วมมือกันช่วยเหลือผู้ยากไร้และด้อยโอกาสเพิ่มขึ้นองค์กรไลออนเป็นองค์กรในระดับสากลเพราะฉะนั้นเราจะต้องมี พันธกิจและจรรยาบรรณที่จะต้องกล่าวร่วมกัน เพราะฉะนั้นเมื่อผมกล่าวว่าข้าพเจ้าในครั้งแรก ขอให้ท่านทั้งสี่ท่าน เอ่ยชื่อและนามสกุลของตัวเองอย่างชัดๆเพื่อที่จะกล่าวคำปฏิญาณไปพร้อมๆกันนะครับ ข้าพเจ้า จะให้คำมั่นสัญญาว่า ข้อที่หนึ่ง ข้าพเจ้า จะแสดงให้ประจักษ์ถึงศรัทธา ในคุณค่าแห่งวิชาชีพของตน จะประกอบสัมมาอาชีวะ ด้วยความอุตสาหะจนถึงที่สุด เพื่อเชิดชูคุณภาพแห่งการบริการของข้าพเจ้า ข้อที่สอง ข้าพเจ้าจะมุ่งมั่นผลสำเร็จ ให้ในกิจการและการเรียกร้องค่าตอบแทน หรือผลกำไรอันพึงมีพึงได้ อย่างยุติธรรม ข้าพเจ้าจะไม่ยอมให้ศรัทธาในตนเอง ต้องเสื่อมสิ้นไปเพราะการแลกเปลี่ยนเอาผลกำไร ด้วยการเอารัดเอาเปรียบ หรือการกระทำอันน่าสงสัย ข้อที่สาม ข้าพเจ้า จะยึดมั่นเสมอว่าการเสริมสร้างธุรกิจของข้าพเจ้า ไม่จำเป็นต้องทำลายผู้อื่น ข้าพเจ้า จะซื่อสัตย์ ต่อผู้ได้รับการบริการ จากข้าพเจ้า และจากตนเอง ข้อที่สี่ ข้าพเจ้า จะกำจัดข้อสงสัยทั้งปวง ให้หมดสิ้นไป ที่จะเกิดจากความระแวงสงสัย ในการทำหน้าที่การงานของข้าพเจ้า เกี่ยวกับสิทธิ จรรยาบรรณ ข้าพเจ้าต่อมิตรทั้งปวง ข้อห้า ข้าพเจ้า จะยึดถือมิตรภาพ ไม่ได้เกิดขึ้น อยู่กับการบริหาร หรือค่าตอบแทน และข้าพเจ้า จะยอมรับการบริการ ด้วยน้ำใจแห่งมิตรภาพนั้น ข้อหก ข้าพเจ้า จะสังวรถึงหน้าที่ ที่ข้าพเจ้ามีต่อชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ ในฐานะพลเมืองคนหนึ่ง ด้วยความจงรักภักดีไม่เปลี่ยนแปลง ข้าพเจ้าจะอุทิศ ทั้งกำลังกาย กำลังใจ กำลังทรัพย์ เพื่อหน้าที่ดังกล่าว ข้อที่เจ็ด ข้าพเจ้า จะให้ความช่วยเหลือผู้อื่น ด้วยความเห็นอกเห็นใจ ผู้ที่ตกทุกข์ได้ยาก และผู้ที่อ่อนแอ และจะอนุเคราะห์ต่อผู้ยากจน ข้อที่แปด ข้าพเจ้า จะวิจารณ์การกระทำของผู้อื่น ด้วยความเที่ยงธรรม จะส่งเสริม และไม่ทำลาย เมื่อท่านกล่าวปฏิญาณทั้งแปดข้อได้จบแล้วขอให้ท่านใช้มือโบกเทียนให้ดับลงนะครับ ครับขอบคุณครับ นอกจาก จรรยาบรรณแล้วเรายังมีพันธกิจด้วยกัน ข้อที่หนึ่ง จะให้เวลาและความคิดเห็นอย่างดีที่สุดแก่สโมสรข้อที่สองจะเข้าร่วมการประชุมสโมสรทุกครั้งนอกจากจะไม่อยู่เจ็บป่วยหรือ จะมีธุระเร่งด่วนแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องแจ้งให้กับเลขาสโมสรได้ทราบก่อนทุกครั้งที่จะไม่สามารถเข้าร่วมประชุมได้ข้อที่สามถือว่าวันประชุมของสโมสรไลออนนั้นสำคัญกว่านัดหมายอื่นใดข้อที่สี่พร้อมเสมอที่จะยอมรับตำแหน่งการทำงานหน้าที่ใดๆก็ตามซึ่งทางสโมสรจะมอบหมายให้ข้อห้า จะศึกษาธรรมนูญข้อบังคับของสโมสรของภาคและของไลออนสากลให้รู้อย่างถ่องแท้ข้อหกให้คู่สมรส ครอบครัวมิตรสหายของตนเองได้ทราบถึงเรื่องราวและประโยชน์ที่ได้เข้ามาเป็นสมาชิกของไลออนข้อที่เจ็ดหากท่านยังไม่มีโอกาสทำหน้าที่ใดๆในสโมสรควรสนับสนุนกิจกรรมของสโมสรด้วยดีข้อที่แปดรีบชำระค่าบำรุงสมาชิกหรือเงินอุดหนุนต่างๆให้กับสโมสรตามกำหนดโดยไม่ต้องให้ทวงถาม เรื่องต่างๆนี้คือพันธะและหน้าที่ที่สำคัญที่พึงมีของไลออนแต่ละบุคคลควรจะมี เมื่อเป็นอย่างนี้แล้วต่อจากนี้ไป ท่านทั้งสี่คน ได้ใช้คำว่าไลออนนำหน้านามของตัวเองได้ในที่ประชุมแห่งนี้หรือในที่ไหนๆก็ตาม ท่านจะใช้คำว่าไลออนนายแพทย์ปันธนนท์ทันจิรานรากร ไลออนทันตแพทย์ดรประพล ทันจิรานรากร ไลออน ณรวุฒิธนิวรกุลไลออนพิมพันธ์ธนินวรากุลนะครับท่านใช้คำว่าไลออนนำหน้าได้เชิญผู้ว่าการภาคเพิ่งผ่านพ้นรองผู้ว่าการภาคคนที่หนึ่ง ท่านผู้ว่าการภาค ไลออนกำพลเชียงชัยวงศ์นะครับแล้วก็ท่านไลออนเรืองชัยจริงตะรุ่งเรืองชัยติดเข็มเพื่อที่จะให้สมาชิก ขอเชิญท่านไลออนเจริญครับและท่านไลออนประสิทธิ์ครับไลออนประสิทธิ์โลหะเกียรติครับมาเป็นพี่เลี้ยงนำในการ greeting ด้วยครับ อ่ะฮะโลครั้งเดียวนะครับชูมือขึ้นสี่สิบห้าองศานะครับกำมือหลวมๆนะครับแล้วก็โล เดี๋ยวผมเอ่อเอาสมาชิกเดิมก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวสมาชิกใหม่ค่อยทำตามนะครับ หนึ่งสองสาม นะฮะสมาชิกใหม่เข้าใจนะครับอ่ะทีนี้สมาชิกใหม่ทำทำนะฮะหนึ่งสองสาม ไม่ดังนะฮะเอาไม่เอาไม่เอาไม่อย่าเพิ่งตกอย่าเพิ่งเอาใจกันครับอย่าเพิ่งเอาใจกันยังไม่เข้มแข็งพอเรากำลังจะเป็นไลออนเราต้องเข้มแข็งนะฮะเอาใหม่นะฮะต้องดังๆหนักแน่นนะฮะเพราะเราเป็นทั้งคุณหมอเราทั้งสี่ท่านเมื่อกี้พี่เลี้ยงสองท่านยังเสียงดังกว่านะฮะเพราะงั้นเราสี่ท่านเราอย่ายอมแพ้เอาครับหนึ่งสองสาม อ่าโอเค แล้วก็ greeting อีกแบบหนึ่ง greeting สามครั้งนะฮะ ขนานกับพื้น สี่สิบห้า องศา แล้วก็ตั้งฉาก โล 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 เดี๋ยวพี่เลี้ยงจะทำก่อนนะครับ หนึ่ง สอง สาม
โลโลโล
อ่า โอเค ขอเชิญสมาชิกใหม่ทำนะครับ หนึ่ง สอง สาม
โลโลโล
อ่า โอเค ยอดเยี่ยมครับ เชิญท่านประสิทธิ์เข้าที่ครับ อ่า เชิญท่านเจริญ อ่า อยู่ที่นี่ก่อน ในเมื่อท่านเป็นผู้ที่นำกลุ่มเป้าหมายเข้ามา ซึ่งจะเป็นพละกำลังหลักที่จะช่วยเราเองช่วยเหลือผู้ยากไร้และด้อยโอกาส ปัจจุบันนี้ไลออน สากล มีจำนวนทั้งหมด หนึ่งล้านสามแสนกว่าคน และมี สี่หมื่นเก้าพัน กว่าคลับ เพราะฉะนั้นเราเองจะต้องเป็นพี่เลี้ยงให้ท่านยกมือซ้ายขึ้นมานิดนึง ถ้าเกิดผมบอกข้าพเจ้าขอให้ท่านเอ่ยชื่อและนามสกุลของตัวเองในครั้งแรกนะครับ ข้าพเจ้า
ไลออนเจริญ
จะสนับสนุน
จะสนับสนุน
และให้ข้อมูล
และให้ข้อมูล
กับสมาชิกใหม่
สมาชิกใหม่
อย่างถูกต้อง และเหมาะสม
และเหมาะสม
และให้เขา ได้รับการ อบรม รู้เรื่องราวเกี่ยวกับไลออน ทั้งธรรมนูญ ข้อบังคับ และการพัฒนาผู้นำ
และการพัฒนา
พร้อมที่จะ
พร้อมที่จะ
รับหน้าที่ที่สำคัญ
ทำหน้าที่ที่สำคัญ
ในองค์กรต่อไป ครับ ขอบคุณอย่างยิ่งครับ